ต่อมานี้ก็จะมาดูเปรียบเทียบกันระหว่างต่อมน้ำนมกับต่อมน้ำลายนะครับ ต่อมน้ำนมเนี่ยมีการหลั่งสารแบบ apocrine ก็คือสูญเสีย cell membrane บางส่วนออกไปนะครับ เพราะว่าน้ำนมส่วนใหญ่เป็นเป็น lipid droplet นะครับ ส่วน salivary gland ก็หลั่งสารแบบ merocrine คือปล่อยแต่ที่เป็น cellular inclusion ออกไป ลักษณะของต่อมก็คือเหมือนกันเป็น compound tubuloacinar นะครับ หรือว่า compound tubuloalveolar ก็ได้นะครับ ส่วน mammary gland เป็น modified sweat gland เพราะงั้นลักษณะเขาจะเหมือนต่อมเหงื่อนะครับ แต่ว่าจะถูกควบคุมด้วยฮอร์โมน คือเมื่อมีฮอร์โมนมากระตุ้นต่อมมันก็จะทำการ develop ต่อไปนะครับ ส่วนที่เป็นเอสโตรเจนก็จะไปกระตุ้นการสร้าง duct ส่วนโปรเจสเตอโรนจะไปกระตุ้นการการเจริญของ alveoli หรือว่าส่วนที่เป็น acinus นะครับ ส่วนทั้งสองอันเนี่ยมี myoepithelium cell เหมือนกัน คือเป็น epithelium ที่เราที่เหมือนเหมือนกล้ามเนื้อครับเรียกชื่อว่า basket cell หน้าที่ของมันคือมันจะอยู่ล้อมรอบต่อมข้างนอกนะครับ แล้วมันก็จะช่วยในการบีบตัวของเซลล์ในการหลั่งสารออกมานะครับ ส่วนที่เป็น mammary gland ก็จะหลั่งสารผ่าน lactiferous duct แล้วก็ lactiferous lactiferous sinus ที่ nipple ส่วน salivary gland ก็จะมี main duct นะครับ ออกไปปล่อยที่ช่องปาก ต่อมานี่เริ่มมาดูเริ่มที่ต่อมน้ำนมนะครับ ต่อมน้ำนม เออทีเนี้ยในเรื่องของต่อมก็จะมีสองคำต้องรู้ก็คือ parenchyma กับ stroma นะครับ parenchyma เนี่ยคือส่วนที่เป็นต่อมก็คือส่วนที่ฟังก์ชันจริงๆ stroma เนี่ยเป็น support supportive structure ก็คือเป็นส่วนที่ไม่เกี่ยวข้อง ไม่ได้ทำงานจริงๆนะครับ เพราะงั้นส่วนที่เป็น parenchyma ของของเราตรงนี้ก็จะเป็นพวก ส่วนที่เป็น secretory portion กับ excretory portion นะครับ ส่วนของต่อมน้ำนมก็เป็น tubulo-alveolar ใช่ไหมครับ ก็จะรวมตัวกันในหลาย alveolar เป็น lobule ใน lobule ก็รวมกันเป็น lobe นะครับ ต่อท่อออกมาจาก intralobular ออกมาเป็น interlobular คือระหว่าง lobe นะครับ แล้วก็ออกมาที่ lactiferous duct ก็มารวมที่ lactiferous sinus ที่ nipple แล้วก็เปิดออกนะครับ ทีนี้ตรงที่ nipple เนี่ยก็จะมี nerve มาเลี้ยงเป็น sympathetic nerve fiber นะครับ หน้าที่ของมันก็จะกระตุ้นให้เกิด milk ejection reflex ก็คือเมื่อมีการ suction นะครับ sucking หรือว่าการดูดนมเนี่ย มันก็จะกระตุ้นให้มีการหลั่งน้ำนมออกมานะครับ ส่วนของ stroma ของ breast ส่วนใหญ่ก็จะเป็น connective tissue ทั่วไปแล้วก็จะมี adipose tissue ด้วยนะครับ เมื่อต่อมน้ำนมมีการเจริญมากขึ้น stroma ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ จนอาจจะไม่เหลือเลยโดยเฉพาะ fat นะครับ ทีนี้ต่อมน้ำนม ก็จะให้ดูนะครับ ในลักษณะที่ inactive ตอน puberty แล้ว ตอนกำลังตั้งครรภ์แล้วก็ตอนกำลังให้เออช่วงให้นมบุตรนะครับ ก็ส่วนกำลังตอนที่ inactive เนี่ยก็สังเกตว่า แต่ละ alveoli เนี่ยแต่ละ alveolus ก็จะเล็กๆ ท่อก็จะบางๆ แต่เกิดกำลังตั้งครรภ์เนี่ย ก็จะเริ่มสร้างใหญ่ขึ้นนะครับ พอช่วงที่ให้นมบุตรเนี่ย ก็จะเป็นช่วงเอ่อ active ที่สุดนะครับ ก็จะเห็นว่ามีน้ำนมเนี่ยอยู่ในแต่ละ alveolus ด้วย อันนี้ก็จะเห็นมี connective tissue ทั้งที่เป็น intralobular แล้วก็ interlobular ด้วยนะครับ ทีนี้การสร้างน้ำนมก็สร้างตั้งแต่ alveolus แล้วก็ไปออกที่ nipple นะครับ นมที่เราสร้างเป็นครั้งเออที่มีการหลั่งครั้งแรกเนี่ย เรียกมีชื่อเรียกว่า colostrum ลักษณะของมันก็จะมีโปรตีนที่มีแอนติบอดีอยู่ปริมาณสูงนะครับ แล้วก็ไขมันต่ำก็อย่างที่บอกว่าจะมี milk ejection reflex เกิดขึ้น เป็น sympathetic nervous system ช่วยกระตุ้นให้มีการหลั่งนมนะครับ ซึ่งการกระตุ้นการหลั่งนมก็จะมีฮอร์โมนที่มากระตุ้นมีชื่อว่าโปรแลคตินนะครับ ภาพขวานี้ก็จะแสดงให้เห็นลักษณะของแต่ละช่วงของต่อมน้ำนมนะครับ mature แต่ยังไม่ inactive ยัง inactive อยู่ก็คือ duct ก็จะเล็กๆนะครับ lobule ก็อาจจะไม่ค่อยไม่เจริญ พอกำลังตั้งครรภ์ก็เริ่มเจริญขึ้นมา duct ก็เริ่มหนาขึ้น alveoli ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ช่วงที่กำลังให้นมบุตรเนี่ย จะเจริญเต็มที่หนักใหญ่มาก alveoli ใหญ่มากนะครับ พอหลังช่วงให้นมบุตรไปก็จะ regress หดลงกลับมาอยู่ในช่วงเออระยะ inactive เหมือนเดิม ภาพบนนี้ก็จะเป็นภาพของต่อมน้ำนมที่ inactive อยู่นะครับ อันนี้ก็สังเกตเห็นว่า alveolus เนี่ย จะไม่ค่อยเห็นเยอะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยเห็น duct เลย แต่นี่คือช่วง pregnancy สังเกตเห็นว่า จะเริ่มขยายตัวใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นชัดขึ้น พอช่วงให้นมบุตรเนี่ย จะเห็นว่าขยายตัวเต็มที่ แล้วก็สังเกตเห็นมีน้ำนมอยู่ใน duct อยู่ใน alveoli ด้วย อันนี้ข้างล่างก็จะเป็นภาพขยายนะครับ ภาพซ้ายก็จะขยายของช่วง pregnancy สังเกตเห็นว่าเซลล์ใหญ่ขึ้น อย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี้เห็น myoepithelium cell ด้วย แล้วก็ช่วงนี้ก็จะพบมี lymphocyte plasma cell ออกมา ด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันก็จะเป็นตัวสร้าง ไอ จี เอ เข้าไปเป็นแอนติบอดีในน้ำนมนะครับ ภาพกลางนี่ขยายของช่วง pregnancy สังเกตว่าเซลล์ใหญ่มาก เห็นมี lipid droplet อยู่ในเซลล์ด้วยนะครับ แล้วก็จะหลั่งออกมาเป็นน้ำนมอยู่ใน alveoli แล้วก็ไปรวมตัวที่ duct นะครับ ส่วนภาพขวาเนี่ยคือช่วงให้นมบุตรไปแล้วพักหนึ่งนะครับ เซลล์มีการสลายตัว เอ่อ alveoli เอ่อ epithelium lining เนี่ยก็จะหดเล็กลง ส่วนที่สลายตัวหลุดออกมาก็จะมาอยู่ในลูเมนตรงนี้นะครับ ก็จะมีmacrophage มาจับกินจะสังเกตเห็นยังมีน้ำนมหลงเหลืออยู่นะครับ ต่อมาพูดถึง nipple กับ areola ก็จะเป็น stratified squamous epithelium แบบ dry type คือเหมือน skin ทั่วไปนะครับ แต่ตรง nipple เนี่ยเป็น erectile tissue คือมี neuron มาเป็นจำนวนมาก ก็คือเอ่อ sympathetic nerve fiber นะครับ ที่จะกระตุ้นให้เกิด milk ejection reflex นั่นเอง ส่วน areola คือรอบๆตรงนั้นก็จะมี gland of Montgomery ทำหน้าที่หลั่งสารขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้ nipple เนี่ยแตกระหว่างช่วงให้นมบุตรนะครับ แล้วก็ในใน breast เนี่ยก็จะมี smooth muscle สองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือจะเรียงตัวเป็นแนวยาวขนานกับ lactiferous duct รูปแบบที่สองคือจะเรียงตัวเป็นวงกลมนะครับ อยู่ใต้ฐานของ nipple นะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องต่อมน้ำลายนะครับ ต่อมน้ำลายที่จะพูดก็เป็นต่อมน้ำลายหลักๆ ก็จะมี parotid gland mandibular gland แล้วก็เออ submandibular gland แล้วก็ sublingual gland นะครับ ทีนี้ในต่อมน้ำลายก็จะมีโครงสร้างของท่อในชัดเจน เริ่มจากแต่ละ acinus นะครับ สร้างออกมาที่ intercalated duct intercalated duct ก็จะส่งมาที่ striated duct แล้วก็ค่อยมาที่ intralobular แล้วถึงจะออกจาก lobule ออกมาเป็น interlobular duct แล้วก็เป็น lobar duct แล้วก็ค่อยออกสู่ main duct นะครับ ที่ลักษณะ epithelial lining ของแต่ละ duct ก็จะเริ่มจากผนังบางๆ แล้วค่อยๆหนาตัวขึ้นมาเรื่อยๆ จาก intercalated duct ที่เป็น squamous epithelium striated duct ก็เริ่มเป็น cuboid เป็น columnar interlobular ก็อาจจะเป็น columnar เอ่อ intralobular ก็จะเป็น columnar interlobular ก็อาจจะเป็น pseudo stratified columnar แล้วพอเป็น lobar เป็น main duct ก็จะเริ่มเป็น stratified columnar นะครับ ไปเรื่อยๆ ทีนี้หน้าที่ของมัน intercalated duct ก็จะทำหน้าที่ ดูดน้ำกลับ นะครับ คือในต่อมน้ำลายเนี่ยท่อต่างๆทำหน้าที่คล้ายหน่วยไต Intercalated duct ก็จะดูดน้ำกลับ น้ำลายตรงนี้ก็จะเป็น hypertonic คือมีความเข้มข้นสูง แต่พอมาที่ striated duct striated duct จะทำการดูดเกลือแร่กลับ มันก็จะเปลี่ยนความข้นมาเป็น hypotonic นะครับ เพราะงั้นน้ำลายที่ออกมาจะมีความเป็น hypotonic มากกว่านะครับ ทีนี้ที่เราบอกไปตอนแรก striated duct ที่ชื่อว่า striated ก็เพราะว่าเซลล์ที่ lining จะเห็นเป็นเส้นๆนะครับ ตรงนี้นี่เองเกิดจาก ไมโทคอนเดรียที่ เรียงตัวตั้งฉากกับ basement membrane ของเซลล์ ทีนี้ก็จะมาพูด จำแนกในแต่ละต่อมกันเลยนะครับ ทีนี้ในต่อม parotid เนี่ย ก็จะหลั่งสารที่เป็น serous อย่างเดียว ซึ่งต่างกับ submandibular กับ sublingual ที่จะเป็น mixed gland นะครับ คือมีทั้ง serous แล้วมี pus วิธีจำก็คือถ้ามันอยู่ไกลๆเนี่ย มันก็จะหลั่ง เป็นน้ำใสมากกว่า เพราะว่า มันต้องใช้เวลาเดินทาง ถ้าเป็นเมือกก็จะเดินทางมายังช่องปากไม่ได้ครับ parotid นี่อยู่กกหู submandibular เนี่ยก็คืออยู่ตรง mandible นะครับ ตรงกราม sublingual นี่อยู่ใต้ลิ้นเลย ต้องให้ความเป็นเมือกของมันเนี่ย parotid ก็จะใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ mandibu submandibular ก็จะเป็นเมือก สามสิบเปอร์เซ็นต์ sublingual จะขึ้นมาอีกเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่น้ำลายที่ผลิตมากที่สุดในปากของเราเนี่ย มาจาก submandibular นะครับ ต่อมาก็ค่อยลองมาก็เป็น parotid แล้วค่อยเป็น sublingual ที่ parotid gland อยู่ไกลที่สุด เพราะงั้น intercalated duct กับ striated duct ก็จะพบได้ยาก จะพบได้ยาว แล้วก็มีมากที่สุดนะครับ ส่วน submandibular ก็พบได้บ้างนะครับ ลดลง ส่วน sublingual เนื่องจากว่าอยู่ใต้ลิ้นเลย ก็จะไม่ค่อยพบ intercalated duct กับ striated duct มากเท่าไหร่ แต่ myoepithelial cell อยู่ก็พบทั้งสามต่อม นะครับ เพราะมีหน้าที่ช่วยในการหลั่งสารของต่อม ทีนี้ ในแต่ละต่อม ก็จะมี plasma cell อยู่ข้างๆไซนัสเพื่อทำหน้าที่ secrete ไอ จี เอ เข้าไปอยู่ในลูเมนนะครับ เป็นส่วนผสมของน้ำลายออกมาด้วย ทีนี้เราก็จะมาดูภาพทาง histology เริ่มของทางต่อมน้ำนมก่อนนะครับ ทีนี้ inactive mammary gland มีสองแบบ คือแบบที่ เพิ่ง mature จาก puberty มาเลยยังไม่ผ่านการ active มากับที่ inactive หลังจากที่ active มาแล้ว ภาพนี้จะเป็น inactive หลังจากที่ active มาแล้วนะครับ ข้อสังเกตก็คือ มันจะดู คล้ายว่า active กว่า อันที่ยังไม่เคย active เอ่อไม่เคย active เลยหมายความว่าเวลามัน regress กลับมา มัน regress แบบ ไม่หมดนะครับ อาจจะยังพบเห็น Alveolus บางอันยังมีเซลล์หนาตัวอยู่นะครับ ยังพอเห็นว่าเคยมีการเจริญแล้วบ้าง แต่ stroma ก็ยังเยอะกว่า parenchyma อยู่ดี ซึ่งต่างกับ active ก็คือ stroma นี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ alveoli เยอะแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นต่อมน้ำลาย ก็จะแค่ให้เห็นก่อนว่าเป็น mucous acini กับ serous acini Mucous acini เนี่ยเนื่องจากบอกว่ามันสร้าง mucus เยอะ ก็จะเห็นเป็น foamy appearance นะครับเป็นสีจางกว่า serous acini อันนี้เป็น ciliated duct ก็บอกแล้วว่า epithelial lining ก็จะเห็นเป็นเส้นๆลายๆ ชัดเจนนะครับ ทีนี้ก็จะมาดู duct ด้วย อันนี้จะเป็น intralobular duct ก็คือเป็น duct ที่อยู่ใน lobe หรือใน lobe อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เซลล์จะเป็นแค่ columnar เป็น cuboidal ส่วนที่เป็น intralobular เนี่ยก็จะเห็นเซลล์สูงขึ้นนะครับ อยู่ระหว่าง lobe อันนี้ก็จะเป็น serous acinus นะครับ นี่เป็น parotid gland นิวเคลียสก็อยู่ฐานเซลล์กลมๆนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น duct ก็จำแนกได้นะครับ ก็ดูตามไซส์ของเซลล์ ทีนี้ก็มาจะให้ดู mucous acinus ตรงนี้จะเห็นว่านิวเคลียสแบนติดอยู่ที่ฐานนะครับ ส่วนที่เป็นไซโตพลาซึมมันสีจางกว่า ส่วนนี้เป็น serous semilune จะเห็นว่า serous cell สีสีเข้มนะครับ นี่ก็ serous acinus อันนี้จะเป็น mucous acinus จะเห็นเป็นสีจางชัดเจน